ยังทัน เลขเด็ดจากอ๋อมสกาวใจ น้องกระดิ่งให้โชคแล้วรอลุ้นบ่ายวันนี้ ยังทัน เลขเด็ดจากอ๋อมสกาวใจ โพสต์จากตัวเลขปังๆจากน้องกระดิ่งให้โชคแล้วสำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 รอลุ้นบ่ายวันนี้ทำเอาแฟนๆคอหวยต้องเข้ามาตามพลาด ไม่ได้เลยสำหรับนักแสดงสาวสวยชื่อดังอย่างอ๋อมสกาวใจอีกหนึ่งเจ้าแม่สำนักบวย ที่มักจะออกมาจากเลขเด็ดตัวปังๆตลอดเพื่อให้เหล่าแฟนคลับผู้ติดตามคอหวยทั้งหลายเอาไปลุ้นโชค ซึ่งงวดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เวลาเธอออกมาแชร์เลขเด็ดจากน้องกระดิ่งแฟนๆถูกหวยรวยเบอร์หลายคนแบบว่าไม่ได้อ๋อมสกาวใจจากเลขเด็ดจากน้องกระดิ่งแล้ว ล่าสุดงวดนี้ 1 มิถุนายน 2567 สาวอ๋อมสกาวใจ ก็ไม่พลาดพาโหลน้องกระดิ่งออกมาจากเลขเด็ดให้แฟนๆ ได้เอาไปลุ้นรางวัลใหญ่ผ่านการโพสต์จากทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกเช่นเคยบอกเลยว่าเลขที่ได้มาตรงใจใครหลายคนอยู่เหมือนกันพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าฉ่ำๆนะน้องกระดิ่ง หลังจากนั้นไม่นานแฟนคลับคอหวย และผู้ที่มีความหวังว่าโชคจะเข้าข้างในสักวันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพื่อนำไปพิจารณาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น 79 ขอให้มานะคะ อย่าสิบอกว่า 97 79 จะมาอีก 37 นะแม่งวดนี้ 97 79 93 39 มาให้มาเต็มๆเลยนะน้องกระดิ่งขอบคุณคุณอ๋อมสำหรับการแบ่งปัน 539 ค่ะแม่อ๋อม มันมีเลข 2 อยู่ที่มุมขวาด้วยนะดูดีๆ ใจตรงกัน 7643 ชอบ 43 มาแล้วแม่รวยๆ 193 ไปเลย และอีกมากมายสำหรับเลขเด็ดน้องกระดิ่งงวดนี้มี 9 ถึง 7 ถึง 4 ถึง 3 นั่นเองคอหวยอย่ารอช้าจดเลขเด็ดเพื่อเอาไปลุ้นโชคใหญ่ตอนนี้ยังทัน